Sorry ass D J.
เรามาได้ยิงปลานิลปลาช่อนกันครับวันนี้ ของเจดีย์บูชานะครับหมายเด็ดของเรานะครับ ก็ ดูก่อนว่ายังไง ผมมาเตรียมไว้หลายวันละหมายวันนี้ เตรียมไว้หลายวันละ โอเคมัดไว้เป็น step step นะ ที่ตรงนั่งเดี๋ยวเราจะแต่งที่นั่งตรงนี้แล้วก็ข้างบนก็เป็นพาด พาดปืน ปืนยิงปลานะฮะ ปืนในลูกดอก ข้างล่างตรงนี้ไว้เหยียบครับเหยียบ ก็เดี๋ยวข้างบน นะฮะ ก็ดูกันอีกทีนะครับว่ายังไงครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราขึ้นห้างกันเลยดีกว่าครับผม โอ้ พุ่มน่าอยู่ครับ ดูแล้วพุ่มเราน่าอยู่มาก เพราะว่าเห็นปลาแต่ไกลเลยล่ะ ชะโดมันชอบขึ้นพุ่มแบบนี้ละ เราเตรียมพุ่มไว้หลายวันละ โอเค ถ้าชะโดมา เราก็จะเห็นตัวชัด แต่ตอนนี้ไม่รู้ปลาอะไรขาวๆยังไม่ยิงครับ ถ้าไม่เห็นตัวชัดเจนแบบชะโด ก็ยังไม่ยิงหรอกครับ พุ่มเราดีขนาดนี้ ตอนนี้ชะโดเล็กนะครับเห็นไหม นานาเห็นชะโดเล็กไหมขึ้นตรงนั้นตัวหนึ่ง เราไม่ยิงนะครับชะโดเล็กเล็กจัด ตัวเท่าประมาณสัก ขีดเดียวได้สองขีดนี่แหละ อู้นุ่น ตอนนี้เรา ต้องการชะโดใหญ่เลย ถ้าเห็นชะโดใหญ่ขึ้นค่อยเอานะครับ ปืนเราพร้อมอุปกรณ์พร้อมทุกอย่างแหละ ไอ้ฟองฟองเนี่ยฟองอากาศนี่คือ ไม่แน่ใจว่าฟองอะไร ถ้าชะโดขึ้นก็จะขึ้นรูนี่แหละ รูตรงเนี้ย นะครับ เห็นไหมเห็นชะโดเล็กไหมครับนะ ขึ้นอีกแล้วนะเห็นไหม ชะโดเล็กนะครับไม่ยิงนะครับไม่ยิง ชะโดเล็ก ตัวใหญ่มันคงยังอยู่ข้างล่างนี่แหละครับ ตัวใหญ่ยังคงอยู่ข้างล่างแต่ว่า คือ ไอ้ตัวใหญ่มันขึ้นนานๆทีขึ้น มันจะไม่ขึ้นแบบบ่อยเหมือนตัวเล็กหรอก ปอดมันใหญ่นะครับ วันนี้กะว่าจะยิงแล้วบวกเลยดึงเลย คือถ้าได้เล็งดีๆ ถ้าได้เล็งดีๆต้นคอดีๆมันก็ไปไม่ไกลหรอกครับปลาชะโด มันก็จะวนอยู่แถวนี้แหละครับ แต่ถ้าเรายิงในตำแหน่งที่ โดนด้านหางเหมือนวันนั้นก็โห อย่างกับสิบล้อวิ่ง อี พี ยี่สิบสอง กับ อี พี หกสิบสี่ อี พี ยี่สิบสอง แก้ไขเสียง โอ้ขึ้นอีกแล้วครับชะโดขึ้นอีกแล้ว ชะโดเล็กโอ้ขึ้นสามรอบแล้ว อืม เห็นไหมฮะ มองไปตรง ตรงปืนผมเลยเนี่ย ตรงปืนผมเลยเป็นชะโดเล็กนะครับ มันลงแล้ว นานาก็ได้เห็นนะเพราะว่า ท่านผู้ชมก็เห็นเพราะว่ากล้องมันไม่ไกลมาก จ่อๆอยู่แล้ว เรารอดูพวกหัวดำทั้งหลาย ไอ้หัวดำทั้งหลาย หัวดำมันโอ้โหมันไม่ได้ขึ้นง่ายนะครับ มันจะอยู่ที่นิ่งๆก่อน ปลอดภัยจริงๆดูไม่มีอะไรจริงๆเนี่ยมันถึงขึ้น ไอ้พวกหัวดำใหญ่ๆสามกิโลขึ้นเนี่ย ถ้าต่ำกว่าสามกิโลลงมาเนี่ย ขึ้นง่ายอยู่แล้วครับ ชะโดมันสไตล์นั้นอยู่แล้ว ถ้าชะโดเล็กเข้าเนี่ย เดี๋ยวชะโดใหญ่ก็มาครับไม่ไม่ไกลไม่ยากแล้วเนี่ย ชะโดเล็ก ขึ้นอีกแล้วครั้งที่สี่แล้ว เห็นนะฮะ ที่เดิมเลย ส่วนชะโดใหญ่ก็คอยดูนะครับคอยดูช่วยกันช่วยผม โอเคครับ เดี๋ยวก็มาครับมาแน่ตรงนี้น่าจะมา เป็นสู่เอ่อน่าจะมาโอกาสมีได้ยิงปลาแน่ โอกาสเหมือนจะโอเคละ คลองนี้เป็นคลองเจดีย์บูชานะครับคลองนี้เป็นคลองอ่าที่มาจาก แม่น้ำท่าจีนเชื่อมต่อตรงอุ้ยอุ้ย ลงแล้วลงแล้วนี่นี่นี่ โอ้เสียดาย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมเลยครับเตรียมเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นไอดุกหรือว่า อ่าไอช่อนหรือว่าไอดุกไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สักครู่นะครับ คือ ไม่แน่ใจ เห็นแต่หางแวบๆ ก็เดี๋ยวเราจัดหนักได้เลยฮะ ขึ้นอีกรอบเดี๋ยวผมกดเลย จุดที่เราอยู่ก็คือสูงกว่าดินประมาณสัก เมตรหน่อยๆครับ ไม่สูงมากนะครับ เนี่ย หญ้ายังจะโผล่มาหาเราได้เลย เพราะผมต้องการให้ปลาไม่ระแวงนะครับ ปลาก็ขึ้นดีครับขึ้นดี แต่เราอยู่สูงมากอันตรายเดี๋ยวปลาระแวงปลาเห็นเรา
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารขบวนรถธรรมดาเลขที่สองห้าเก้ารับส่งผู้โดยสารสถานีธนบุรีปลายทางสถานีน้ำตก รอรับการโดยสารชานชาลาที่สองครับ
ตรงนั้นฟองฟอดเลยน่าจะเป็นปลาเตรียมขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจยังไม่เห็นตัว ฟองอากาศปลาพวกนี้มันจะเป็นฟองอากาศมาก่อนอยู่แล้ว โอ้ปลาช่อนโน่นเห็นหัวเลยปางโน้น โอ้โหโน่นน่ะเลื้อยเลย ไกลไปฟางโน้น ยิงไม่น่าจะโดน เดี๋ยวเรายิงอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราก็กลับดีกว่านะครับ สวัสดีครับวันนี้ มาดัก ปลา นิลกันอีก ดูดิว่าปลาอะไรจะขึ้นไหม จริงๆปลาหน้าขึ้นมากเลยนะครับน้ำมันแห้งลงไปแล้ว พอน้ำแห้งแล้วเนี่ย มันจะมี อุ้ยนู่นปลาอะไร ปลาดุกกูดิ นู่นนู่นนู่นทางโน้น เสียดายเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่ เห็นไหมครับ โอ้แต่ฟากนู้นเลยนะไกลอยู่ ได้เล็งดีๆก็นี่นี่อีกตัวหนึ่ง โดนละโดนละนะ โดนละไอช่อน โดนนะผมว่าโดนนะ โดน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  โดนครับโดนโดน โดนโดนโดน เราพยายามสาวขึ้นมาเลย โดนนะครับโดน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  โดนละโดนละ เออ โอ้ สะเทือนจังเลย โอ้ ยังไงเนาะมันเนี่ย ติดแล้วดิ เออ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ครับนะเนาะ เห็นไหม เห็นไหมครับเห็นไหม ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ ได้ตัวละได้ตัวละ โอ้เข้ากลางลำ เดี๋ยวผมจะดูก่อนมันแน่นขนาดไหน เห็นไหมครับเห็นไหม ทุกคนเห็นนะนี่นี่นี่ โอ้ยิงช็อตยิงดีมาก สตูมเลย โอเคเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้ โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ค่อยค่อยค่อย โอ้ โอ้เข้าเต็มกราฟ เต็มกราฟครับเต็มกราฟเคสนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูดูข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกัน โอเคครับ ได้ละปลาอยู่ละหงายท้องละ โอเค โอ้ยสวย สเต็ปสวยมากวันนี้ เดี๋ยวเราเก็บอุปกรณ์วางไว้นี่กัน เอ้ย เดี๋ยวตกอีกแล้วเนี่ย เราได้ละ โอเค ไปดูได้เลยครับ ไปดูด้วยกันได้เลยโอ้โอ้โอ้เซเซเซ ช่อนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวเรา ตัด ตัดช็อตสักหน่อย ปลาช่อนอยู่นี่แล้วครับ ปลาช่อนอยู่นี่แล้ว ดู ตัวใหญ่ ตอนขึ้นขึ้นสวยมากเห็นไหมครับ ท่านผู้ชม ขึ้นขึ้นสวยมากเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะ อุ้ย ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก ใจเย็นใจเย็น มันโดนยังไงเนาะ ตัวใหญ่มากครับ ปลาช่อนตัวใหญ่มาก เห็นไหมครับเห็นไหม โอ้ โอ้ เฮ้ย ปลาช่อนใหญ่โอ้ โอ้เดี๋ยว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  ขึ้นข้างบนก่อนขึ้นบนนะ ตะไลขึ้นข้างบน เข้าในเลยดิก็ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ ตัวใหญ่มากครับ โอ้กลางลำเลย กลางลำเลยครับผม สักครู่นะ สวัสดีครับปลาช่อนนะครับ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่มากเข้ากลางลำนะครับ ทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ผมเวียงรัก เอฟ ซี แฮชแท็กท่าจีนนะครับ วันนี้ผลงานดีครับวันนี้ปลาช่อนนะครับ เข้ากลางลำเลย ปลาช่อนตัวใหญ่เลย ทะลุนี่เลย เข้ากลางลำเลยครับ ก็มันขึ้นท่าขึ้นก็ประมาณนี้แหละครับ น้ำหนักหนึ่งกิโลสามขีดนะครับ วันนี้โอเคเลยเยี่ยมเลย ตัวใหญ่ครับปลาช่อนตัวใหญ่ เป็นปลาที่ ตอนแรกนึกว่าตัวเล็กๆเพราะผมอยู่ในที่ต้นไม้แล้วมองลงไป นึกว่ามันตัวเล็กนะ มันก็ไม่เล็กนะ ดูดิหนึ่งกิโลสามขีดเลย โอเคนะครับ จากคลองเจดีย์บูชา ไปกับเจ้ามือสอดไม้สัก รักทุกคน บ๊ายบาย